สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี้เชฟอ้นก็มากับเมนูนะครับ ต้มมะระนะครับกระดูกอ่อนนะฮะอันนี้ผมก็ใส่รากผักชีใส่กระเทียมไปสามหัวสี่หัวแล้วก็เห็ดหอม อันนี้ผมจะใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ เห็ดหอมก็สามดอกหั่นนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาหั่นเราก็มาแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็คั้นน้ำมันทิ้งไปก่อนทั้งสองน้ำนะครับ เพราะมันจะกลิ่นแรงนะครับ แต่แปลกนะเห็ดหอมพอใส่ไปอ่ะมันจะทำให้น้ำเนี่ยเป็นสีเหลืองสวยงามน่ากินเลยแหละครับอ่ะพอผมใส่ ใส่เสร็จแล้วผมก็จะใส่กระดูกอ่อนนะครับอันนี้กระดูกอ่อนล้างเรียบร้อยนะครับ เตรียมไว้อันนี้ก็ทำการใส่เลย นะครับ อ่า อันนี้พอเราใส่แล้วเราก็ปล่อยพอน้ำเดือดเสร็จผมก็จะนำมะระลงมาใส่นะครับมะระผมก็หั่นไว้ อันนี้นะครับมะระที่หั่นไว้นะครับ ไม่ได้ยัดไส้นะครับจะต้มกับกระดูกอ่อนอย่างนี้เลยนะครับมะระ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนน้ำเดือดแล้วมะระลงกันนะครับ ครับอันนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับอ่ามันก็จะมีฟองผมก็ช้อนฟองออกไปได้พอสมควรแล้วอ่าทีนี้ผมก็จะ ใส่มะระที่หั่นไว้แล้วนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วเราค่อยค่อยช้อนฟองอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ จะกดกด กดลงมาผมจะไม่คนนะครับอันนี้ จะไม่คนนะครับ โอเค แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกละ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ พอมันเดือดปุ๊บเดี๋ยวผมจะรีไฟออนเลยนะครับจะ ตุ๋นพวกกระดูกอ่อนให้มันนิ่มด้วยนะกระดูกอ่อนที่เห็นไหมนะครับ นะครับให้มันนุ่มเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอน เสร็จกันนะครับ ว่าตักใส่ถ้วยแล้วสีสันน่ากินขนาดไหนโอเค อันนี้ก็ เริ่ม ออกเขียวแล้วนะครับ อ่า เราก็ใส่นะครับ รสดีนะครับ ใส่ไป